เอาล่ะ คราวนี้มาถึงงานของ Cat Foodival ห้า ครั้งที่ ห้า ละ ที่แถว Airport Rail Link มักกะสัน ตรงฝั่ง เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีครับ ตอนนี้มาดูรายเบอร์เลยว่ามีเบอร์ไหนบ้าง เริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์หนึ่งคือข้าวปั้นประธานแมว อันนี้ขายยี่สามสิบสามสิบ อันนี้ถ้าถ้าซื้อด้วยด้วยไมโมเนี่ย ก็จะเหลือยี่สิบหมายเลขต่อมาห้าสิบแปด อันนี้ขายที่เป็นสามร้อยแต่ว่าถ้าจ่ายมาก็จะให้เหลือสองเก้าศูนย์อุ้ยแพงมาก
ไม่แพงค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นสี่แถมหม้อหนึ่งด้วย
แอดรู้เลยว่าแพงแพงขนาดนั้นตั้งสามเป็นสามร้อยเนี่ย ไหวไม่ไม่น่าไหวนะ ตั้งสามร้อยอันนี้เบอร์ห้าสิบแปดมาเบอร์สองมั่ง เบอร์สองเนี่ยหกสิบขายหกสิบแต่ถ้าลดให้เหลือห้าสิบแต่ถ้าใช้ไมโมเหลือห้าสิบมาดูยี่สิบแปดยี่สิบแปดนี้แซนด์วิชเนี่ยสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าต่อชิ้นสี่มาดูเลขต่อไปบ้างสิบเจ็ด
แต่ว่าเห็นเห็นได้ใช้อยู่ว่าที่ว่าไปไปไป
สิบเจ็ด เนี่ยฟีเวอร์บีชเนี่ยนี่สิบเจ็ดฟีเวอร์สิบเจ็ดแล้วก็ดูดูอันต่อไปมั่ง อันนี้อันนี้โอนดิสโก้นี่อาราบาก้านี่อันนี้เบอร์ อันนี้ไม่ไม่มีอันนี้มันมันวงธรรมดาแล้ว มาดูอันถัดไปเลย แอดพาไปดูอันถัดไป นู่น เบอร์เก้าอยู่นู่น เออ นึกได้อันนี้ขายยังไงกันแน่
อะไรนะคะ
ถ้าถ้าขายเนี่ยหกสามร้อยใช่เปล่า
อ๋อ ถ้าถ้าหกชิ้นนะก็จะได้ไข่ด้วยได้หมด
หมดใช่เบอร์เก้าหมดแล้ว ไม่ทัน มาดูสี่สิบสองต่อไปเลยสี่สิบสอง สี่สิบสองอ้าว
สวัสดีครับ
ซื้อวงอื่นด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
มาดูต่อบงเมอร์ต่อไปบ้าง สี่หนึ่ง เบอร์สี่หนึ่งบ้าง สี่ อันนี้สี่หนึ่งไม่พอสี่ศูนย์สี่สิบ โอ้ เบอร์ไง เนี่ย สิบสี่บ้าง เบอร์สิบสี่บ้าง เนย อะไรกันปานนั้นล่ะ ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบหนึ่ง นี่ ยี่สิบเอ็ด โอ้ตั้งตะเตรียมยังอยู่เลยเนี่ย ห้าฟรีหนึ่งนะเนี่ยนะตะ มาดู อันต่อไปบ้าง Food Exchange
ไข่ปูไหมคะได้
ในนี้มีเบอร์ยี่สิบด้วย เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบ ในนี้มีเบอร์ยี่สิบด้วย
สี่ร้อยครับผมครับสามารถไปแลกตรงฝั่งตรงนู้นได้ไหมครับ
ยังไงกันแน่ขายยังไง
หรือผมซื้อผมไปแลกให้ได้ไหม
อันนี้อันนี้นะ นี่ โอ้ นี่ขนาดแอดดูนะเนี่ย โอ้ ทุกอย่างมันก็มันก็ธรรมดาแหละ โอ้ย ท่ามกลางคนประชาชนนับพัน แอดก็รู้ว่า งานหลายงานเนี่ยโห ค่าพอันนี้ถือว่าสูงสุดที่แอดทำได้แล้วอืม เออ